สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อ อธิบายวิธีการ สมัครแฟรนไชส์กับ sfpays นะครับ เราไปดูขั้นตอนการสมัครกันเลย ตอนแรกให้เข้าไปที่คลิกไปที่ลิงก์ที่ผู้แนะนำคุณส่งให้นะครับ จะมีชื่อเขาตามหลังด้วย ในที่นี้ไม่รู้ว่าจะกรอกยังไง ให้ดูตามเลยนะครับ ช่องแรกคือคนที่แนะนำนะครับ ชื่อสุรเดชจ้านะครับ ในนี้ผมยกตัวอย่าง username คือให้คุณตั้ง username ซึ่งจะมีผล ที่จะโชว์ในนี้นะครับ โชว์ข้างบนนี้ ในที่นี้ผมตั้งชื่อว่าเดช password 12345 นะครับ ยืนยันอีกทีหนึ่งคือยืนยันรหัสที่เราใส่ไปเมื่อกี้คือ 12345 รหัสประจำตัวประชาชน 13 หลักใส่เข้าไป ของคุณนะครับ ชื่อนามสกุล นายดีใจสั่งมาผมยกตัวอย่างนะครับ ที่อยู่ ก็ใส่ที่อยู่ของคุณนะครับ ใส่เข้าไป เลื่อนลงมาข้างล่างคือรหัสไปรษณีย์ ใส่รหัสไปรษณีย์ของคุณตาม ที่อยู่บ้านคุณเลยนะครับ เบอร์ติดต่อใส่เบอร์มือถือ หลังจากเบอร์นี้สำคัญนะครับ เพราะเวลาคุณ ติดต่อหรือว่าคุณเติมเงินจะต้องใช้ผ่านเบอร์นี้ เพื่อยืนยันรหัส OTP นะครับ หลังจากนั้นให้เลือกเครือข่ายในช่องนี้คือคุณใช้อะไรอ่ะ ใช้ To Move Happy To Move H One to Call ในที่นี้ผมเลือก Happy ก็แล้วกัน อีเมล ตัวนี้สำคัญนะครับ เพราะจะรับลิงก์ แนะนำให้กับคุณ ส่งลิงก์แนะนำให้กับคุณ สุรเดช @suradejja.com นะครับ อีเมลผม ชื่อธนาคาร ชื่อของคุณนะครับ ชื่อธนาคารของคุณ ตามข้างบนคือ นายดีนะครับ ชื่อ ใจ สั่งมา หมายเลขบัญชี ใส่เข้าไปนะครับ หมายเลขบัญชี512ไปครับ512 233 007 เค ใส่ไปธนาคารอะไร คุณใช้ธนาคารอะไรก็เลือกธนาคารนั้น ในที่นี้มีเยอะแยะเลย ผมกรุงเทพนะครับ เลือกไปที่กรุงเทพปึ๊บ สาขา ชุมแพ หลังจากที่เช็คข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าถูกต้องหมดแล้วให้มาคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ สีเขียวเนี่ยสมัครสมาชิก กดปุ๊บ เลขบัตรไม่ถูกต้องนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมแก้ใหม่ 1 6 7 8 9 10 1 2โอเค ถูกต้องนะครับ ลองใหม่นะครับ สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว กรุณาตรวจสอบอีเมลยืนยันการสมัครของท่าน โอเคครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ถูกต้องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คอีเมลกัน หลังจากนั้นให้เข้าไปเช็คอีเมลนะครับ เข้าไปที่ inbox เอาละครับ หลังจากที่เราเปิดอีเมลเข้ามาจะมีอีเมลยืนยันเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาที่อีเมล เห็นไหม จะมีอีเมลเข้ามายืนยัน ยินดีต้อนรับคุณนายดีใจสั่งมา ถูกต้องนะครับ User คือเดท รหัสผ่านของคุณคือ 12345 ลิงก์โปรโมท ลิงก์นี้ที่ใช้แนะนำคนอื่นนะครับ ที่ให้บอกต่อ ให้เก็บลิงก์นี้ไว้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะพาไปดูวิธีการ Active นะครับ วิดีโอนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ